คลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีการอัปเกรดสกิลผลหมีนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเราจะต้องไปรับ quest ที่ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับ โดย quest ของผลหมีจะมีทั้งหมด สี่ quest นั่นก็คือ quest ที่ หนึ่ง ให้เราใช้ผลหมีเดินบนพื้นลาวา ซึ่งสามารถทำได้ที่เกาะลาวาโลก หนึ่ง หรือโลก สอง ก็ได้ แต่แนะนำให้กินน้ำยากันลาวาด้วยนะครับ เมื่อเราเดินไปเรื่อยๆจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เรากลับไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิม และกด craft ของโดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ ต่อไป quest ที่ สอง ให้เราใช้สกิล Z ปล่อยลูกไฟออกมา และค่อยทำการใช้สกิล F ในการเก็บลูกไฟนั้น เปอร์เซ็นต์ถึงจะขึ้น แต่ถ้าเราเดินเก็บธรรมดาหรือใช้สกิลอื่นในการเก็บที่ไม่ใช่สกิล F เปอร์เซ็นต์ quest จะไม่ขึ้นนะครับ เมื่อเราเก็บไปเรื่อยๆจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กลับไป craft ของโดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ ต่อไป quest ที่ สาม ให้เราทำการ kill ผู้เล่นที่ใช้ผลสายฟ้า หนึ่ง ครั้ง เมื่อ kill เสร็จ quest จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที ให้เรากลับไป craft ของโดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ quest สุดท้าย quest ที่ สี่ ให้เราใช้สกิล Z ปล่อยลูกไฟออกมา และทำการเก็บ โดยจะวิ่งเก็บธรรมดา หรือใช้สกิลพุ่งเก็บก็ได้ เมื่อเราเก็บไปเรื่อยๆจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เรากลับไป craft ของ โดยใช้วัตถุดิบตามภาพเลยครับ และในการอัปเกรดสกิล quest ที่ สาม กับ quest ที่ สี่ จะมีวัตถุดิบใหม่ หนึ่ง ชิ้นนั่นก็คือ Nightmare ซึ่งสามารถหาได้ที่เกาะกระดูกโลก สาม โดยให้ตีมอน สอง กองที่อยู่รอบนอกปราสาทกองไหนก็ได้ เมื่อตีไปเรื่อยๆ มันจะทำการสุ่ม drop ให้เองครับ ซึ่งถ้ารวมของทั้งหมดที่ใช้ในการอัปเกรดสกิลผลหมีทั้ง สี่ quest จะมีตามนี้เลยครับ และหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คามุย